This is the virtual mix of DJ Hava.
ครับวันนี้ครับชลมุนอีกแล้ว นี่ครับ ติดหลังก็ต้องส่งรอเพื่อนก่อน รอให้เพื่อนเอาขึ้นครับ จานอามดูเร็ว
ดู
นี่ให้เอาขึ้นตั้งนาทีนะครับไม่ยอมเอาขึ้น
ขึ้นบ้าเลย
เห็นเสียงว่าใหญ่ครับ หรือว่าเล่นก็ไม่รู้ ดูครับดู จานอามรออยู่มาพี่ขึ้นก่อนนะ
ปิดเบรกแล้วเนี่ย มาให้เยอะแล้วอุ้ยดู
เสียงว่าปิดเบรกแล้ว
ใหญ่ใหญ่ ใหญ่จริง
เสียงว่าปิดเบรกแล้วยังไม่ยอมครับ อามพี่รออยู่
มันไม่เข้า
โอ้ดูครับให้เราส่งรอ นี่ครับตาดิวอีกคนหนึ่งครับตาดิวลงอีก คันหนึ่งแล้ว
โอ้ย เดี๋ยวพี่ดิวระวังคัน เอาแล้วพี่ดิวโดดโอกแล้วนะ
เอ้ตัวนี้เป็นนักโดดใช่ไหมครับ
เฮ้ยคัน
เอาครับตอนนี้น้าอามขึ้นแล้วรอทุกคนอยู่นะ <laughs> ครับ อันนี้ก็ต้องส่งไว้คันหนึ่งนะครับเลี้ยงไว้ก่อน เพื่อไม่ให้ฝูงมันหนี รอน้าอามกับน้าดิวเปลี่ยนตัวใหม่มาโยนนะครับ นี่น้าดิวไปแล้วปั๊บ
ครีม
ดิวอยู่ท้ายนี่ว่ะ
ทำอะไรเลย ไปแค่อีเลยได้ไหม
คาน
ไม่ต้องต่อแค่นั้นต่อผ่านเลยนะ ผมไหม หมดพอดีหมดสายแล้ว ให้อีแต่แน่น ไม่น่าได้ สบายขึ้น
ข้าวกันครับ รอบบ่ายสามครับรอบบ่ายสามกินข้าวเที่ยงครับ ดูก่อนดูก่อน ครับ พัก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 ก่อน กลับบ้านกันครับ ตกอีโต้ที่ว่าเหนื่อย เจอลมแบบนี้เหนื่อยกว่าครับ เยอะ
And your voice was all I heard. That I get what I deserve. So give me reason to prove me wrong, to wash this memory clean. Let the thoughts cross the distance in your eyes. Give me reason to.